สาวจอดรถปิดทางออกแก้เผ็ดคนชอบขโมยที่จอดรถก่อนเงิบหนักไม่ใช่อย่างที่คิด เชอร์เร่หลิว ผู้หญิงรายหนึ่งจากออสเตรเลียได้ออกมาเล่าถึงความในใจถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกหงุดหงิดใจมาก หลังจากจ่ายเงินค่าเช่าที่จอดรถใกล้ทางเข้าที่ตึกอาคารแห่งหนึ่ง แต่กลับพบว่าพื้นที่จอดรถนั้นไม่เคยเป็นของเธอ เนื่องจากมีคนแปลกหน้ามาจอดรถทิ้งไว้ในพื้นที่ที่เธอเช่าอยู่หลายครั้ง เธอเลยเอาคืนเจ้าของรถคันที่มาจอดในที่ของเธอ โดยการนำรถยนต์ของเธอไปจอดปิดท้าย เพื่อแก้แค้นไม่ให้รถของคนมักง่ายออกมาได้ พร้อมกับเบอร์ติดต่อเพื่อหวังว่าคู่กรณีจะติดต่อกลับมา ไม่กี่นาทีต่อมาเธอเผยว่าเธอแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้าของรถคันนั้นจะกล้าติดต่อเธอกลับมาด้วยการส่งข้อความหาเธอ เพื่อสอบถามสาเหตุที่เธอจอดรถปิดกั้นทางออกของพวกเขา โดยในภาพหน้าจอของการบทสนทนาคู่กรณีอ้างว่า พวกเขานั้นเป็นเจ้าของพื้นที่จอดรถ 511 ซึ่งเชอเร่ไม่ได้เช่ากับพวกเขา แต่เธอได้โต้แย้งกลับไปว่าเธอจ่ายค่าเช่าพื้นที่ดังกล่าวมาโดยตลอดกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาลีในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมา แต่คู่บทสนทนาได้ตอบข้อความกลับมาว่าลานอีเป็นหนี้ค่าเช่าบ้านแล้วเขาก็หนีไปแล้ว ซึ่งเชอเร่ถึงกับหน้าซีดและช็อกกับความจริงที่ได้รับรู้ เขากำลังโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปฟรีๆถึง 2 เดือน ตกเป็นเหยื่อถูกฉ้อโกง และที่จอดรถไม่เคยมีให้เช่าตั้งแต่แรก แถมยังโดนหลอกเงินค่ามัดจำประกันรถอีกด้วย